สวัสดีครับ ขั้นตอนในการเข้าเรียนระบบออนไลน์ของโรงเรียนสถาบันกรมสารบรรณทหารบกนะครับ ขั้นแรกนะก็ ไปคลิกที่ นี่ครับไอคอนลักษณะนี้เรียกว่าโปรแกรม Zoom นะครับ คลิกซ้าย2ครั้งครับ เมื่อหน้าจอดีขึ้นมาแบบนี้นะครับให้กดตรงที่ว่า Join a Meeting นี่นะครับกดซ้าย1ครั้งครับ นะครับจะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะครับ ช่องข้างบนนะครับให้ใส่เลขนะครับเลขที่คุณครูเขากำหนดนี่ผมเซฟไปตรงนี้544 ดูเลย544 068 9104เสร็จแล้วตรงเนี้ย ก็ใส่ เลขที่ จุดยศ ร้อยเอก แบบนี้นะครับ พอใส่เสร็จแล้วให้กดจอยครับ ปึ๊บ มันจะขึ้นมาให้ใส่ password เราก็เนี่ย ใส่เลขช่องนี้ใส่เลข6708แบบนี้นะครับ แล้วก็กด join meeting ตึ้ง ระบบก็จะพาเราเข้าไปที่ กล้องหน้า แล้วก็กด join meet join ตรงนี้ตึ้ง เนี่ย นี่คือขั้นตอนในการเข้าเรียน Zoom นะครับก็เดี๋ยวถึงเวลากดถึงตรงนี้แล้วเนี่ย โรงเรียนทหารสารบรรณเขาก็จะเปิด Zoom ทั้งหมดดึงนักเรียนเข้าไปนะครับก็เป็นการ เรียนออนไลน์ผ่าน Zoom นะครับก็มีกล้องมีชื่อ ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วถ้าวันหนึ่งนะวันหนึ่งมีการสอบทำยังไง หน้าจอ Zoom ก็จะเปิดค้างอย่างนี้ นะครับก็ใช้วิธีการขั้นแรกก็คือไปที่ตรงขีดเดียวมันจะมีขีดเดียวมีย่อลงมีขยายให้เต็มจอมีปิดไปเราย่อลงขีดเดียวครับขีดเดียว ย่อลงมาเสร็จแล้วไปที่ Google Chrome ตัวนี้ กดซ้าย2ครั้งขึ้นมาให้มันดีดขึ้นมา เสร็จแล้วก็มาเลือกที่สอบ นี่มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ พอขึ้นหน้าจอแบบนี้ทำไงต่อครับก็ให้ใส่รหัสผ่าน6708ตามด้วยเลขที่ อย่างผมก็คือ670834ของผมเลขผม กดเลยแล้วก็เสร็จแล้วให้กดตรงนี้ สีน้ำเงินตรงนี้ เข้าสู่ระบบหรือล็อกอินนะครับกดไปเลย ระบบก็จะเข้าสู่ระบบปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ส่วนที่เกี่ยวกับเราที่ต้องทำก็คือไปที่วิชาของฉันอยู่ด้านซ้ายวิชาของฉันตรงนี้เอาเมาส์ไปชี้คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ มันจะเข้ามาสู่วิชาทั้งหมดเลยที่เราต้องสอบ เราก็เลือกวิชาที่เราจะสอบเช่น วันนี้เราจะสอบวิชาแบบธรรมเนียมนะครับให้เรากดไปที่นี้เลยกดซ้ายหนึ่งครั้ง กดเข้าไปที่วิชาที่สอบอีกทีกดซ้ายอีกหนึ่งครั้ง มันจะเข้าไปให้สอบถ้าหน้าตาของตอนที่สอบเนี่ยครับมันจะมีปุ่มให้กดตรงนี้ว่าเริ่มสอบ เป็นสีน้ำเงิน แต่ปรากฏว่าอันนี้ผมสอบแล้วผมสอบไปแล้วมันก็เลยมีผลคะแนนแล้วมันปิดปุ่มนั้นไปนะครับก็มันจะมีปุ่มนี้เริ่มสอบสีน้ำเงินกดเข้าไป แล้วมันจะมีข้อความดีดขึ้นมาให้เรากดอีกทีนึง พอกดไปอีกทีนึงมันจะเริ่มให้สอบและเริ่มจับเวลาเลยฉะนั้นต้องระวังให้ดีก่อนที่จะกดนะครับต้องมั่นใจก่อนว่าจะสอบแน่นอนกดเข้าไป2ทีแล้วก็เริ่มสอบพอสอบเสร็จเขาก็จะให้ส่งข้อคำตอบอยู่ข้างล่างจะมีปุ่มให้กดว่าส่งคำตอบ ก็กดส่งนะครับพอกดส่งเสร็จแล้วมันจะกลับมาแบบนี้ก็คือ สอบเสร็จ คะแนนอาจจะโชว์ไม่โชว์ก็อยู่ที่โปรแกรม อาจารย์เขาจะตั้งนะครับต่อไปถ้าในวันเดียวสอบ2วิชา สอบ2วิชาก็ให้ไปที่ด้านซ้ายเหมือนเดิมนี่ด้านซ้ายหมุนขึ้นไปด้านซ้ายเลือกว่าวิชาของฉัน นี่ เราสามารถเลือกวิชาอื่นที่เราต้องสอบต่อเช่นวิชาธุรการกำลังพลวิชา งานสารบัญแล้วก็ทำเหมือนเดิมก็คือกดเข้าไปแล้วกดสอบแล้วกดส่งทำเสร็จส่ง อย่างนี้ครับขั้นตอนมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ